เหนือกว่าด้วยอาหารผิวอ่อนแน่นเพื่อผิวที่อ่อน
โอ้โหโตเร็วจริงๆนะเจ้า เธอแวบเดียวเป็นสาวแล้วรอยช้า กินอะไรถึงโตเร็วจังช่างน่ารักน่าชังจริงเนาะหน้ามน ปีที่แล้วน้องยังเป็นเด็ก ตัวยังเล็กพี่ก็เลยไม่สน พบอีกคราวเป็นสาวแล้วหน้ายน ถามนิดตอบนิดหน้ามน ทำบัตรประชาชนหรือยัง อายุเท่าไรแล้วจ๊ะ โตเร็วจริงนะหน้ามน โอ้ยังสวยหน้ามน
ดอกไม้ธูปเทียนทองอธิษฐานก่อนนะจ๊ะนะคุณพี่ขา เออเอาเลยจ้ะนะวันนี้ ดอกไม้สวยสดงดงามนะจ๊ะ เจ้าค้าเจ้าขาเชิญนะจ๊ะเจ้าการสถานทุกท่านเลยมาถึงแล้วจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองทิพยมาลาบุษามาลัย เอาตอนนี้จราจรนั้นสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ล้นไปเริ่มติดแล้ว ท่านก็ให้สัญญาณกับพนักงานหรือว่าทางด้าน เจ้าหน้าที่จราจรนะจะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาจะตรงไปเปิดไฟให้เรียบร้อยนะจะได้ไม่เกิดกระทบกระทั่งกันขึ้นนะนี่เป็นความปรารถนาดีจากกองอำนวยการคณะกรรมการวัดท่ากระบือนะครับ ค่ำคืนวันนี้ นะครับนะเราจะได้พบกับแจ๊สชวนชื่นโอ้ แฟนๆแจ๊สชวนชื่นนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตลกหรือว่านักร้องชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยวันนี้มาพบกับพี่น้องชาวตำบลบางยางนะก็เตรียม ได้รับดูแล้วก็ได้ดูได้รับชมกันนะครับ เพื่อเชิญเจริญศรัทธาธรรมดาท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณยายนะครับนะคุณตาทั้งหลาย นะเขาบอกว่านะคุณพี่ผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญที่เดินทางกันมาจากต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของวัดท่ากระบือก็ดีนะครับนะบางท่านก็อาจจะมากันทุกคืนนะบอกว่างานหลวงพ่อลุงเนี่ยมีเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยไม่ได้ต้องมาทุกคืนบางคนก็มาก่อนงานถึงสองคืนบางคนมาก่อนงานถึงสองคืนนะครับเพราะว่างานนั้นก็ตั้งแต่ต้นต่อ